สวัสดีนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับผมมีอะไรจะมาบอกนะครับ สำหรับใครที่เป็นลูกหลานพญานาค เป็นหน่อเนื้อพญานาคนะครับ คลิปนี้ตั้งใจฟังนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับ และที่อยู่ในมือผมนะครับ ก็คือ ลูกแก้วพญานาค หรือแก้วนาคราชนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่า แก้วจันทการนะครับ ก็เป็นดวงแก้วประจำกายของพญานาคนะครับผม ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะพญานาคนะครับ แต่เป็นเพราะว่าพญานาคตนนั้นนะครับ ถือศีลเข้ายานนะครับ ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมนะครับ จนจุติมาเป็นแก้วพญานาคประจำกายนะครับผม นะฮะพระพุทธคุณก็คือว่าสามารถบันดาลข้าวปลาอาหารทิพย์ ทิพย์วิมานและทิพยสมบัตินะครับ อย่างเช่น แก้วแหวนเงินทองนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังเป็นมหาอุดด้วยนะครับ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ อุบัติเหตุต่างๆนะครับ แคล้วคลาดต่างๆนะครับผม ทางหมอมีน้องอิมนะครับ และทางผมนะครับ ก็เลยถือวาระดีๆนะครับนำแก้ว นาคราชมาถวายนะครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราน่าจะ นำมาบรรจุอยู่ในเสื้อด้วยนะครับ เพื่อให้ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายนะครับ ก็เลยเกิดเป็นเสื้ออย่างนี้ขึ้นมาครับ เป็นเสื้ออิมปู่ย่าพญานาคนะครับ แต่ว่าจะมีลูกแก้วพญานาค อย่างเงี้ยฮะอยู่ตรงกลาง เราทำเพียงแค่จำนวนจำกัดนะครับ มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ผมเลยถือโอกาสนี้มาบอกกล่าวให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ รวมถึงลูกหลานพญานาคนะครับ ทุกตัวนะครับ เราจะมีการปลูกเสกแล้วนะครับ อย่างเงี้ยปลูกเสกแล้วแล้วก็มีการมัดสายสิญจน์นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ เสื้อทุกตัวเนี่ยจะมีการปลูกเสกแล้วนะครับ แล้วก็ จะมีลูกแก้วพญานาคอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะฮะ เนี่ยอย่างนี้นะฮะ และอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ผมมาแจ้งข่าวดี เพราะว่า มีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ถือว่า เป็นเสื้อปู่อิมปู่ย่าพญานาค แล้วก็มีลูกแก้วสารพัดนึกด้วยนะครับ สารพัดนึกตามชื่อเลยครับผม ใครที่อยากจะได้บูชานะครับ ที่ LINE แอดนะครับ @feawfoaw นะครับ มีตัวแอดข้างหน้านะครับ แล้วก็ FEAWFOAW นะครับ น้องอิมตอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ก็ อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ มาบอกข่าวดีนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ